สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีเมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ อ่า เขาคือทับทิมจันทร์นะคะ ทับทิมจันทร์ ทับทิมจันทร์ อ่ะ นุชมีเมล็ดแบ่งนะคะ อ่า ก็จะแบ่งที่สิบเมล็ดสามร้อยนะคะ สิบเมล็ดสามร้อยจะเป็นเมล็ดขาวนะคะ อ่ะ ก็คือฝัก ฝักของเขาจะ อ่า ฐานรอง รองดอกนะคะ ก็คือจะด่างแบบนี้เลย แล้วก็ อ่า ก้านจะด่างแบบนี้นะคะ ซึ่ง อ่า ก็เป็น เพิ่งจะมีฝักนี้นะคะ เป็นฝักแรกนะคะ ที่ อ่า เจอฐานรองดอกด่างนะคะ แล้วก็ อ่า ก้านด่างนะคะ อันนี้ก็จะจำหน่ายที่สิบเมล็ดสามร้อยนะคะ รวมค่าจัดส่งให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถแจ้งนุชได้เลย ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ หรือจะแอดไลน์หานุชนะคะ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ ต้นแม่คือ อ่า ทับทิมจันทร์นะคะ ทับทิมจันทร์ ค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ